เอาละครับ พอสภาถูกยุบไปเมื่อ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอ้โห สนามการเมืองนี้ร้อนขึ้นมาทันทีเลยนะครับ
ร้อนระอุเลยค่ะ
การเลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์ หกเก้า นี้ใกล้เข้ามาทุกที แต่ละพรรคก็เอ่อเริ่มปล่อยของกันแล้ว วันนี้เราก็เลยรวบรวมข้อมูลมาแบบจัดเต็มเลย ทั้งจากสื่อในไทยอย่างไทยรัฐ มติชน สยามรัฐ
แล้วก็มีมุมมองจากต่างประเทศอย่าง Bloomberg ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รวมบทวิเคราะห์จากหลายท่านเลย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ จะมาลองถอดรหัสกันดูว่า ยกแรกเนี่ย ใครเดินเกมยังไง แล้วแนวรบมันหน้าตาเป็นแบบไหน
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนเกมที่เพิ่งจะเริ่มเดินหมากกันจริง ๆ ตัวละครหลักๆ เริ่มขยับแล้ว แล้วการขยับแต่ละทีเนี่ย มันก็ส่งสัญญาณบางอย่างออกมาเสมอ วันนี้เราจะมาแกะรอยสัญญาณพวกนี้กันค่ะ
ถ้าอย่างนั้นต้องเริ่มที่พรรคแกนนำรัฐบาลปัจจุบันเลยครับ ภูมิใจไทย แล้วก็ตัวนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูล ที่เปิดเกมได้น่าสนใจมาก คือการตัดสินใจไม่ไปเวทีดีเบตใหญ่ครั้งแรกของไทยรัฐ ทั้งทั้งที่เป็นเวทีที่คนจับตาดูเยอะมากทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าการตัดสินใจนี้มันมีหลายมิติมากๆ ถ้าดูจากเหตุผลที่ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะคะ คุณอนุทินก็ให้เหตุผลว่ายังต้องทำหน้าที่นายกอยู่ แล้วก็มีภารกิจด้านความมั่นคง โดยเฉพาะสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ต้องให้ความสำคัญก่อน
ท่านใช้คำว่าเอาเรื่องอธิปไตยก่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยอมรับแบบตรงๆด้วยนะคะว่า เป็นคนพูดไม่เก่ง ไม่ถนัดการโต้เถียง แล้วก็มองว่าเวลาแค่คนละสองนาทีบนเวทีเนี้ยมันอืมมันไม่พอที่จะอธิบายเรื่องที่ซับซ้อนได้
เข้าใจเลยครับ แต่ในมุมคนทั่วไปที่เขารอดูดีเบตอยู่ มันจะไม่ถูกมองว่าเป็นการหนีเหรอครับ หรือว่าไม่กล้าเผชิญหน้าเสียงวิจารณ์ทำนองนี้มีบ้างไหม
มีแน่นอนค่ะ มีความเสี่ยงที่จะถูกมองแบบนั้นจริง ๆ แต่ว่าเนี่ยแหละค่ะ คือจุดที่นักวิเคราะห์มองว่ามันเป็นการเดินเกมที่คำนวณมาแล้ว การกระทำนี้มันคือความพยายามจะวางตำแหน่งตัวเองให้ให้ลอยตัวอยู่เหนือการเมืองดีเบต
อ๋อ
เป็นการสร้างภาพลักษณ์ของผู้นำที่แบบมุ่งมั่นทำงานเพื่อชาติมากกว่าจะออกมาหาเสียงปะทะคารมกัน
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่ท่านยอมรับเองว่าพูดไม่เก่ง
ถูกต้องค่ะ การเลี่ยงเวทีที่มีความเสี่ยงสูงก็อาจจะดีกว่าการไปแล้วทำได้ไม่ดีพอ
โอเค พอเข้าใจภาพแล้วครับ คือตัวผู้นำสร้างภาพลักษณ์แบบหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันพรรคก็เดินเกมรุกเต็มที่เลยใช่ไหมครับ เพราะเห็นเปิดตัวทีมงาน เปิดตัวนโยบายชุดใหญ่เลย
ใช่เลยค่ะ เป็นการเดินเกมสองขาที่ชัดเจนมาก ในขณะที่คุณอนุทินเน้นภาพนายกที่ทำงานหนัก พรรคภูมิใจไทยก็เปิดเกมรุกด้วยสิ่งที่เขาเรียกว่า Dream Team
Dream Team
ค่ะ เป็นทีมด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงที่สร้างเสียงฮือฮาได้พอสมควรเลย เพราะว่ามีชื่อของเอ เทคโนแครตผู้บริหารระดับท็อปของประเทศ อย่างคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้ว คุณเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศแล้วก็มีคุณศุภจีสุธรรมพันธ์อยู่ในทีมด้วย
โห ชื่อแต่ละคนนี่โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยนะครับ การดึงคนระดับนี้เข้ามามันส่งสัญญาณอะไรเป็นพิเศษครับ
สัญญาณชัดมากค่ะ นักวิเคราะห์มองตรงกันเลยว่า นี่คือความพยายามครั้งใหญ่ในการรีแบรนด์
รีแบรนด์พรรค
ใช่ค่ะ ปรับภาพลักษณ์ของพรรคจากเดิมที่ถูกมองว่าเป็นพรรคบ้านใหญ่ ที่อาศัยฐานเสียงในต่างจังหวัดเป็นหลัก การมีทีมงานระดับนี้เข้ามาก็จะช่วยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น
เพื่อเจาะฐานเสียงกลุ่มใหม่
ถูกต้องค่ะ โดยเฉพาะคนในเมืองแล้วก็ชนชั้นกลางที่อาจจะไม่ได้ยึดโยงกับระบบบ้านใหญ่แบบเดิมๆ
ๆ แล้วตัวนโยบาย Thailand Plus ที่ออกมาแล้วครับ ฟังดูจับต้องง่ายนะ แต่ในมุมนักวิเคราะห์เขามองว่าจะช่วยขยายฐานเสียงไปสู่คนเมืองได้จริงไหม
เป็นประเด็นที่น่าสนใจค่ะ ตัวนโยบายอย่างคนละครึ่ง plus ค่าไฟ สาม บาท หรือการจ้างงานผู้สูงวัย คือมันเป็นการต่อยอดจากแคมเปญพูดแล้วทำที่เคยสำเร็จมาแล้ว
อ๋อ ในนโยบายที่เข้าใจง่าย แก้ปัญหาปากท้อง
ใช่ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ามันมัดใจฐานเสียงเดิมได้อยู่แล้ว แต่แต่การมี Dream Team มาเป็นคนการันตีเนี่ย ก็อาจจะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือในสายตาคนเมืองได้มากขึ้น
หมายความว่านโยบายเหล่านี้ทำได้จริงนะ มีคนเก่งมาดูแล ไม่ใช่แค่คำสัญญาหาเสียงลอยๆ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นการใช้ภาพลักษณ์ของทีมงานมาเสริมพลังให้นโยบายอีกทีหนึ่ง
การสร้างภาพลักษณ์แบบมืออาชีพเพื่อเจาะตลาดคนเมืองก็น่าสนใจนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเวทีดีเบตที่เขาเลี่ยงไป มันก็ดันไปสร้างดาวเด่นอีกฝั่งขึ้นมาทันทีเลย
ใช่เลยค่ะ นี่คือความย้อนแย้งของการเมืองเลย ขณะที่คนหนึ่งเลือกที่จะไม่ขึ้นเวที อีกฝั่งก็ใช้เวทีนั้นสร้างซีนสำคัญทางการเมืองขึ้นมาทันที ในวงการสื่อจะมองหาสิ่งที่เรียกว่าท่อนฮุก หรือหมัดเด็ดที่จะกลายเป็นไวรัล
แล้วก็กำหนดทิศทางของการพูดคุยต่อไป
ค่ะ ซึ่งเวทีดีเบตของไทยรัฐครั้งนั้น มีหมัดเด็ดเกิดขึ้นอย่างน้อยสองหมัดที่เปลี่ยนเกมไปเลย
หมัดแรกนี่มาจากใครครับ
หมัดแรกมาจากคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะ นักวิเคราะห์บางคนถึงกับยกให้เป็น man of the match ของเวทีเลย
โอ้โห
ท่านประกาศจุดยืนบนเวทีอย่างชัดเจน แล้วก็หนักแน่นมาก ว่าจะไม่จับมือกับพรรคกล้าธรรม
โห นี่คือการประกาศสงครามในภาคใต้แบบไม่เกรงใจกันเลยนะครับ เพราะสองพรรคนี้คือคู่แข่งโดยตรงเลย
ถูกต้องค่ะ มันคือการส่งสัญญาณที่ตรงแล้วก็แรงมาก ไปยังฐานเสียงของพรรคประชาธิปัตย์ในภาคใต้ ซึ่งกำลังถูกพรรคกล้าธรรมรุกอย่างหนัก
เป็นการดึงเกมกลับมาสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้สนับสนุน
ใช่ค่ะ เป็นการปลุกขวัญและกำลังใจกองเชียร์ครั้งใหญ่เลยทีเดียว
แล้วหมัดที่สองนะครับ เห็นว่ามาจากพรรคประชาชน
หมัดที่สองมาจากคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนค่ะ ในช่วงที่ถามเรื่องการนิรโทษกรรมทางการเมือง เขาเป็นคนเดียวเลยที่ยกมือสนับสนุน การนำความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เข้ามารวมอยู่ในการนิรโทษกรรมด้วย
การยกมือคนเดียวกลางเวทีนี่มัน มันเป็นภาพที่ทรงพลังมากนะครับ
ทรงพลังมากค่ะ แล้วก็เป็นการส่งสารที่ชัดเจนและกล้าหาญมากยังกลุ่มผู้สนับสนุนของพรรค มันคือการตอกย้ำจุดยืนที่แตกต่าง แล้วก็ไม่ประนีประนอมในประเด็นนี้เลย
แล้วพอสองหมัดนี้ถูกปล่อยออกมา บรรยากาศมันเปลี่ยนไปเลยไหมครับ
เปลี่ยนไปแบบทันทีทันใดเลยค่ะ
เหมือนเป็นการขีดเส้นแบ่งที่ชัดขึ้นมาก
ชัดเจนขึ้นมากจริง ๆ มันเหมือนการบังคับให้ทุกฝ่ายต้องเลือกข้าง หลังเวทีดีเบตพรรคประชาชนก็ออกมาประกาศจุดยืนชัดขึ้นไปอีกว่า จะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยแล้วก็พรรคกล้าธรรม
ในขณะที่ภูมิใจไทยก็ตอกย้ำจุดยืนเดิม
ที่มีแนวคิดแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง สถานการณ์นี้ก็เลยทำให้เกิดภาพขั้วการเมืองสองขั้วที่ชัดเจนมาก แล้วก็ดูเหมือนจะเข้ากันไม่ได้เลย
คือขั้วที่อาจจะนำโดยพรรคประชาชน กับขั้วอนุรักษ์นิยมที่นำโดยภูมิใจไทยกับกล้าธรรม
ถูกต้องค่ะ
พอต่างฝ่ายต่างขีดเส้นกันชัดขนาดนี้ มันก็เหมือนกับว่าทั้งสองขั้วกำลังเล่นเกมวัดใจกันอยู่ และแบบนี้ใครล่ะครับที่จะมาเป็นตัวกลางหรือตัวตัดสิน
นักวิเคราะห์หลายสำนักชี้ไปที่จุดเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ ว่าตัวแปรที่สำคัญที่สุดในสนามเลือกตั้งครั้งนี้คือพรรคเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทย
ค่ะ ในสถานการณ์ที่ขั้วอันดับหนึ่งและสองดูแล้วไม่น่าจะจับมือกันได้แน่นอน มันทำให้พรรคเพื่อไทยกลายเป็น Kingmaker หรือผู้ชี้ขาดไปโดยปริยาย
หมายความว่าไม่ว่าขั้วไหนจะชนะ แต่ถ้าคะแนนไม่ขาดก็มีแนวโน้มสูงมากที่จะต้องพึ่งเสียงของเพื่อไทย
ใช่ค่ะ เพื่อไทยเลยอยู่ในจุดที่ได้เปรียบในการเจรจาต่อรองอย่างมหาศาล
แต่การเป็น Kingmaker ก็คงไม่ได้ง่ายขนาดนั้นใช่ไหมครับ เห็นว่าเพื่อไทยเองก็มีโจทย์ยากๆรออยู่เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ โจทย์ใหญ่ของเพื่อไทยก็มีไม่น้อยเลย ทั้งประเด็นเก่าอย่างคลิปเสียง Uncle ที่ยังถูกนำมาโจมตีเรื่อย
เรื่องการย้ายพรรคของสสบ้านใหญ่ก็ด้วย
ๆ ค่ะ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือแคนดิเดตนายกคนใหม่ คุณยศชนันวงศ์สวัสดิ์ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่าเป็นคนรุ่นใหม่โปรไฟล์ดี แต่ว่า
แต่ว่า
แต่การตอบคำถามทางการเมืองในช่วงแรก ๆ ยังดูกลมๆนะคะ คือยังไม่เฉียบคมหรือยังไม่มีท่อนฮุกเป็นของตัวเอง
อืม ซึ่งนี่เป็นโจทย์ที่ต้องรีบแก้ถ้าอยากจะดึงคะแนนจากกลุ่มคนที่ยังไม่ตัดสินใจ
ถูกต้องค่ะ
นั่นคือมุมของเกมการเมืองระหว่างพรรค แล้วถ้าเราหันมามองที่คนทั่วไปล่ะครับ ข้อมูลโพลล่าสุดมันสะท้อนภาพนี้ออกมายังไงบ้าง
สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่แค่คะแนนนิยมของแคนดิเดตที่ล่าสุดลดลงทั้งคุณอนุทินแล้วก็คุณณัฐพงศ์แต่ตัวเลขที่ที่ช็อกวงการที่สุดคือจำนวนผู้ที่ตอบว่ายังไม่ตัดสินใจ
ยังไม่ตัดสินใจ
ค่ะว่าจะเลือกใครเป็นนายก มันพุ่งสูงขึ้นไปถึง สี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห นั่นมันเกือบครึ่งหนึ่งของผู้ตอบแบบสอบถามเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ยังมีอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์กว่าๆที่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะเลือกพรรคไหน ตัวเลขมหาศาลนี้มันบอกเราว่ามีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนมากที่ยังรอดู
ยังลังเล
ใช่ค่ะ แล้วก็พร้อมจะเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลา นี่คือ silent majority กลุ่มใหญ่ที่ยังไม่มีใครเป็นเจ้าของ และนี่คือสมรภูมิที่แท้จริงที่ทุกพรรคต้องแย่งชิงกัน
โอเค ภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือเรามีขั้วการเมืองที่ชัดเจน มี Kingmaker อยู่ตรงกลาง แต่ตัวแปรที่ใหญ่ที่สุดกลับเป็นคนกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ตัดสินใจ คำถามก็คือ แล้วอะไรจะไปซื้อใจคนกลุ่มนี้ได้
บทวิเคราะห์จากมติชนให้ภาพที่น่าสนใจมากค่ะ เขาเปรียบเทียบกับการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ๋อ ครั้งที่แล้ว
ใช่ค่ะ ครั้งนั้นมันถูกขับเคลื่อนด้วยความรู้สึก แล้วก็มีเรื่องเล่าหรือ narrative ที่ทรงพลังมาก ก็คือมีลุงไม่มีเรา
จำได้เลยครับ อันนั้นเป็นแคมเปญที่ดึงอารมณ์ร่วมของคนได้เยอะมาก
แต่การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงนี้ มันยังไม่มีเรื่องเล่าหลักที่ทรงพลังขนาดนั้นเกิดขึ้นมา
แปลว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การสู้กันด้วยนโยบายอย่างเดียว แต่เป็นการสู้กันด้วยเรื่องเล่าด้วยเหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการปะทะกันของเรื่องเล่าหรือแนวทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
แล้วเรื่องเล่าที่กำลังสู้กันอยู่ตอนนี้มันมีหน้าตาเป็นยังไงครับ
สองแนวทางหลักๆ ที่เราเห็นตอนนี้ก็คือ หนึ่ง แนวทางอำนาจท้องถิ่น
หรือยุทธศาสตร์บ้านใหญ่
ใช่ค่ะ นี่คือกลยุทธ์หลักของพรรคภูมิใจไทย ที่รวบรวมสสที่มีฐานเสียงแข็งแกร่งในพื้นที่ เป็นการเมืองที่เน้นผลประโยชน์ที่จับต้องได้
เรื่องเล่าของเขาก็คือ เราทำงานจริงในพื้นที่ของคุณ
ส่วนแนวทางที่สอง คือแนวทางกระแส หรือการสร้างเรื่องเล่าระดับชาติ ซึ่งเป็นกลยุทธ์ของพรรคประชาชน ที่เน้นสร้างประเด็นเชิงอุดมการณ์ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง เพื่อดึงดูดคะแนนภาพรวมทั้งประเทศ
เรื่องเล่าของเขาก็คือ เราจะมาเปลี่ยนประเทศด้วยกัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นบทสรุปณตอนนี้ก็คือ การเลือกตั้งครั้งนี้มันจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างสองแนวทางนี้ ระหว่างการเมืองที่เน้นความมั่นคงในพื้นที่ กับการเมืองที่เน้นการสร้างแรงกระเพื่อมทางอุดมการณ์ในภาพใหญ่
ใช่ค่ะ และพรรคที่สามารถสร้างความรู้สึกร่วม และความไว้วางใจ ให้เกิดกับกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ตัดสินใจได้สำเร็จ พรรคนั้นจะเป็นผู้ชนะในสนามเลือกตั้งครั้งนี้
มันไม่ใช่แค่การบอกว่านโยบายมีอะไร แต่คือการทำให้คนกลุ่มนี้เชื่อได้ว่าเรื่องเล่าของพรรคตัวเองคือคำตอบที่ดีที่สุด
ถูกต้องค่ะ
ดังนั้น ขณะที่การหาเสียงกำลังจะเข้มข้นขึ้นหลังจากนี้ สิ่งที่เราต้องจับตาดูไม่ใช่แค่นโยบายบนแผ่นกระดาษ แต่คือการต่อสู้กันของเรื่องเล่าสองแบบนี้ ว่าเรื่องไหนจะโดนใจคนกลุ่มใหญ่ที่ยังลังเลอยู่ได้มากกว่ากัน
อยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดแบบนี้ค่ะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกัน มันสะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดระหว่างการเมืองสองรูปแบบที่กำลังแข่งกันอยู่
รูปแบบแรกคือการเมืองที่เน้นผลประโยชน์จับต้องได้ในระดับท้องถิ่น ผ่านระบบบ้านใหญ่
ใช่ค่ะ ซึ่งมีประสิทธิภาพในการดูแลปากท้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในพื้นที่ กับอีกรูปแบบคือ การเมืองที่เน้นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและอุดมการณ์ระดับชาติ ผ่านการสร้างกระแส
ซึ่งอาจจะตอบโจทย์ความฝันหรือความหวังในภาพใหญ่ของประเทศ
ดังนั้นคำถามสำคัญที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกลุ่มที่ยังลังเลอาจจะต้องขบคิด ไม่ใช่แค่จะเลือกพรรคไหนดี แต่คือการเลือกว่า ณเวลานี้ พวกเขาให้คุณค่ากับการเมืองรูปแบบไหนมากกว่ากัน ระหว่างรูปแบบที่เน้นการแก้ปัญหาปากท้องที่จับต้องได้ในวันนี้ หรือรูปแบบที่มุ่งเปลี่ยนแปลงประเทศในภาพใหญ่เพื่อวันข้างหน้าค่ะ